ใจบ่ถึง อย่าหาเฮ็ดครับ ต้องใจกล้าครับ ฆ่าหญ้าหวายในนาข้าวครับ ฉีดได้ 4 มื้อแล้วครับนี่ หญ้าหวายทั้งนั้นครับนี่ เหลืองๆ นี่ ตายแทบทุกหญ้าครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งข้าว ต้นข้าว ต้นข้าวบ่เป็นหยังครับ นี่ หลายคักหลายครับ เลยทดสอบเบิ่ง แต่ผมก็ทดสอบมารอบหนึ่งแล้วครับ บ่เป็นหยังครับ ข้าวบ่เป็นหยัง นี่ ฉีดได้ 4 มื้อแล้วครับ ข้าวยังเขียวดีครับนี่ แต่ว่าหญ้าหวายนี่เหลืองเบิดแล้วครับนี่ ต้นข้าวยังเขียวดีครับ โอ้ หลายคัก หญ้าหวายครับ จัดการเลย